สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ นี่ครับ
ได้อาของเจ้า
หลานครับมาหา
อันนี้ของอุ้ยตีเนาะ
ไลฟ์สดอะลุง
หา หาตา หาตาหาปู่ครับ
เออเอาใส่น้ำกันในของเจ้า
หลานมาเยี่ยมนะครับ มาจากกรุงเทพนะครับ
นี่น่ะ
มาหาปู่ครับ มาไหว้ปู่นะครับปีใหม่
เอาพ่ออุ้ยว่ามานั่งบ่ เออกระยาซะอุ้ยหั่นละเจ้า
ก็นั่งกับน้ำตาลแล้ว
นี่ครับ
ได้ยังคอมอ่ะ
เขาฟ้าไปบ่เขาไป
ได้ละค่ะ
บ่ปิดบ่ปิดแนบ
อะ
หลานมาเยี่ยมปู่นะครับ
เลยบ่ แนบเลยบ่เอาปิดค่ะปิดปากนะก่อนจังส่งคือเนี่ยมันอ่อยคนเห็นทั่วโลกบ่ได้นี่
ลูกพี่ลูกน้องนะครับ
จะปล่อยคลิปออกไป
นานๆทีมานะครับ
ไม่เผยแพ้เลย ขายของแท้อยู่ ประเทศ
พูดลูกน้องกัปตัน
เฮ้ยย่านมันบ่ให้แล้วจ้ะ
อ่า
ยายสิให้น้ำยาย
อ่ายายให้
นี่นะ
วิดีโอ
น้ำ
ครับ
คอลมาก็ให้
หลานนะครับ หลานสาวครับ
อืม
มาจากกรุงเทพครับ มาเยี่ยมปู่นะครับ
เอาเข้ามา ลุงวิทย์มาทำอะไรอ่ะ
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ให้เขามาดูเขาเขาก็มา